สวัสดีครับเจอกับผม Liquiix อีกเช่นเคยนะครับ กับเกม Coffee Caravan Demo นั่นเองนะครับผมเกมนี้เนี่ยผมก็ไปเจอมาเนาะใน Steam อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยตัว Steam นะครับผมมี Festival อันใหม่ที่ชื่อว่า Steam Endless Replayability แบบ Steam Endless Replay Let อ่ะ Steam Endless Replay ไม่พูดไม่ เอาเป็นว่าปกติแล้ว Steam เนี่ยก็จะมีอีเวนต์แล้วก็มี festival ตามธีมของเขาเรื่อยๆนะครับผมมี demo จากเกมใหม่ๆ หรือเกมที่กำลังจะออกเนี่ยมาให้เล่นกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ในรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมแนว roguelite นะครับผมหรือว่าเกมแนวที่เวลาเราลงไปเล่นทุกครั้งเล่นเหมือนเดิม แต่ว่าทุกอย่างจะไม่ซ้ำเดิมนะครับผมมี play value ที่สามารถเราเล่นได้ซ้ำเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมในช่วงนี้ยุคนี้เนาะเกมแนวนี้ก็ค่อนข้างได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะ ถ้าให้พูดถึงเกมระดับตำนานก็จะมี Darkest Dungeon Slay the Spire หรือว่าอีกมากมายที่ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงเนาะอ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันเป็นการเกริ่นหัวข้อกันว่าช่วงนี้ก็จะมีการเล่นเกมแนวนี้ค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันเป็นช่วง festival เนาะก็อยากจะเอาเกมใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ป้ายยากันนั่นเองโอเค มาวันนี้เราก็มา Coffee Caravan Demo กันเนาะซึ่งไม่รู้ว่าตัวเกมเนี่ยจะเล่นได้ไปไกลมากน้อยแค่ไหน เอาเป็นว่าช่วงนี้ผมก็อินกาแฟด้วยคือผมเพิ่งได้เครื่องบดกาแฟมาแล้วก็ลองหัด drip กาแฟแบบ moka pot อ่าเพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยรู้จักมันจะเป็น pot เหล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งสนุกดีสนุกดีช่วงนี้ก็หัดกินกาแฟไม่ใช่หัดกิน ช่วงนี้ก็หัดทำกาแฟกินนะครับผมหลังจากที่เราซื้อมาอย่างยาวนาน ช่วงนี้เราก็จะกลายกับกลายเป็นคนทำเองบ้างละเนาะก็เลยอินกับเกมนี้นิดนึงโอเค เกริ่นกันมาหลายนาทีแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าฮะโอเค เลือกโลกของเรานะครับ ก็มีโลกเดียวเนาะตอนนี้ demo ก็คือ Coffee อันนี้นะครับผม เราจะเริ่มด้วยสองอย่างนะครับ ก็คือ Drip Coffee แล้วก็ Espresso เนาะอ่าเราจะเลือกอันไหน อันนี้เลื่อนง่าย อันนี้แบบยากนะครับผม ไหนดู Recipe นิดนึงก็คือเราเอาผงกาแฟมาบดนะครับ แล้วก็เอาเข้าเครื่อง drip นั่นเองนะ แล้วก็เอาไปเสิร์ฟเนาะ ส่วนเอสเปรสโซ่ก็จริงๆแล้วก็น่าจะต่างกันที่เครื่องในการในการใช้เนาะ เพราะว่าตัว drip กาแฟจะเป็นเครื่องกลมๆแบบนี้ อ่า อย่างที่สูเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับผม ส่วนตัวเครื่องเอสเปรสโซ่เนี่ยก็จะเป็นเครื่องแบบเหมือนตามคาเฟ่หรือ Starbucks Amazon อะไรเงี้ยที่เราจะเห็นกันทั่วไปเนาะ ซึ่งตัวของเอสเปรสโซ่เนี่ยก็จะ มีราคาที่แพงกว่า แล้วก็การทำเนี่ยจะยากกว่านิดนึงนะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันครั้งแรกเรามาเริ่มกันง่ายๆนิดนึงก็แล้วกันนะครับผม โอเค tutorial นะครับผม เราสามารถใช้ลูกศรในการวิ่งได้ spacebar ในการหยิบเม็ดกาแฟ อ่า โอเค ใส่ลงไป กด control ค้างนะครับผมเพื่อทำการบด แล้วก็ spacebar เอาไปใส่เครื่องนี้ แล้วก็ spacebar อีกรอบหนึ่ง ใส่ลงไป อ๋อ รอบด รอบด หรือเปล่า Take a water อ๋อ เอาน้ำมาใส่ก่อน ยังไม่ได้ใส่น้ำ แล้วก็รอ coffee นะครับผม มีความเป็นกึ่งกึ่ง อ่า overcook นะ มีความคล้ายๆ overcook นิดนึงนะครับผม แล้วก็เอาแก้วมาชง แล้วก็เสิร์ฟนั่นเองนะครับ พึ่งตัว drip กาแฟเนี่ยจะสามารถชงได้ครั้งหนึ่งเนี่ย เอ่อ สี่ สี่แก้วนะครับผม แล้วก็เอาแก้วไปล้าง โอเค ทุกครั้งที่ interact กับ object เนี่ยจะใช้เป็น control เนาะ ส่วนการหยิบหรือการอะไรอย่างเงี้ย ก็จะใช้เป็น space bar เสมอๆ โอเค เข้าใจได้ เอาล่ะ เราเสร็จ tutorial แล้ว เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่า เอาว่ะ overcook ซะด้วย ไอเราก็ผมเคยบอกเลยนะว่าแบบว่าผมไม่ชอบ overcook มากๆ เพราะว่าเล่นแล้วปวดหัว <laughs> แต่ว่าตอนนี้ร้านของเราก็ต้องเอามา โอ้โอ้จัดร้านก่อน จัดร้าน จัดร้าน แป๊บนึงนะทุกคน ขอจัดร้านนิดนึง เครื่องบดควรไว้ตรงนี้ เครื่อง เอ่อ เม็ดกาแฟเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับผม แล้วก็เครื่องบดเนี่ยผมจะไว้ตรงนี้ อ่า อันนี้ อันนี้เครื่องเสิร์ฟ เอาไว้ติดๆกันเนาะ เพราะว่า อ่า ไม่อย่างนั้นเนี่ย การทำงานมันจะค่อนข้างยากนะ เอาล่ะ ผมจะเอาซิงค์ล้างจานไว้ตรงกลางเนาะ เพราะว่าจะได้ล้างทั้งแก้วแล้วก็เอามาใช้ดริปกาแฟได้ในเวลาเดียวกัน โอเคมะ ส่วนอันนี้คืออะไรอ่ะ ส่วนอันนี้คือตัวเคาน์เตอร์ปกติผมไม่แน่ใจเหมือนกันเอาไว้ทำอะไร อาจจะเอาไว้วาง เอ่อ ใดๆ อย่างเช่นแบบแก้วใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ย โอเค ร้านเราก็จะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผม โอเค พร้อมแล้ว let's go วันแรกของเรา เราต้องเริ่มจากการเอาเม็ดกาแฟมาบดก่อนเนาะ อ่า แล้วก็ใส่เครื่อง เอา เอา เอาน้ำมาใส่ อ่า แล้วก็รอเครื่องชง ในระหว่างนี้เราก็บดเม็ดกาแฟรอเลยก็แล้วกัน โอเค เอากาแฟมาเสิร์ฟ เสิร์ฟ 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 เอ่อ อย่างนี้ อย่างนี้ โอเค กินเข้าไป ขอบดกาแฟอีกแป๊บหนึ่ง กาแฟบดเสร็จแล้ว เอาแก้วมา เสิร์ฟไป เชิญค่ะ อุ๊ย เดี๋ยว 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 เอา เอา เอาแก้วไปเก็บก่อน ขอเก็บแก้วก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เชิญค่ะ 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 ขอล้างแก้วก่อนนะคะ ลูกค้าใจเย็นทุกคน ได้กิน ได้กินกันทุกคนตอนเนี้ย แต่ว่าต้องใจเย็นๆแล้วฟังฉันสักหน่อย แม่ค้า แม่ค้าหัวหมุนแล้วค่ะตอนนี้ ถึงแม้เราจะทำงานคนเดียว นั่นไง มัน overcooked กึ่งๆ ผสมเกม rogurlite ชัดๆ โอเค ล้างจานก่อน เอา เอา เอาจานมาวางตรงนี้ อันนี้มาวางตรงนั้น เอานั้น เอาวางตรงนี้ โอ้ ทำอะไรกันไปก็ไม่รู้ พูดไปเล่นไปคือแบบว่าสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวมากบอกเลยนะ ถ้าสมมติว่า เอ่อ เกมแบบเนี้ย ถ้าสมมติว่าเรา เราเล่นเงียบๆอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะทุกคน แต่ไอการที่พอเราแบบเล่นไปคุยไปพูดไปอ่ะ มันยากนะ เอาจริงๆแล้ว บอกเลยว่า เอ้า เอาไปทิ้งทำไม โอเค ขอล้างจานก่อนแป๊บนึง อ้าว หมดวันแล้ว ว้าย วันนี้เราขายได้สามแก้ว ไม่ใช่สิ มันแก้วละหกบาท หกห้าสามสิบ เราขายได้ห้าแก้วนะครับผม ถือว่าไม่เร็ว ถือว่าทำได้ดีในวันแรกๆ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ฝั่งซ้ายเขาจะมีบอกอยู่เนาะว่าแต่ละอันคืออะไร แต่ว่าด่านนี้ก็เป็นลูกค้าเหมือนเดิมก่อน โอเค กดกาแฟ โอ้ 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 อ๋อ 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 เราต้องกด start the day ก่อน บดกาแฟค่ะ บดลงไปค่ะ ป๊าบ ใส่น้ำ เออ เออ น้ำ เอาไป drip ระหว่างรอ drip ขอบดกาแฟรออีกหนึ่งเซตก็แล้วกัน โอเค อันนี้ไปไหน อันนี้เสิร์ฟ เสิร์ฟไป อันนี้แก้วนี้ผมว่ากด drip รอเลย เดี๋ยวเรา drip รอเลย ลูกค้าไม่รู้หรอกว่าเราเอากาแฟเก่าให้เขากิน เอา เอาเข้าไป อ่ะ ล้างนะครับผม เราทำแบบนี้ดีกว่า ล้างปุ๊บเรา เราใส่กาแฟเลยเนาะ เพราะว่าระหว่างรอลูกค้าคน คนก่อนกินเนี่ย เราก็จะได้วางกาแฟแบบนี้ได้ เฮ้ย นี่ไง เราเริ่มมีการวางแผนแล้วก็การจัดการที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะ ถึงแม้ว่าแรกๆเราจะอาจจะยังงงๆกงๆ แต่ตอนนี้ผมบอกเลยว่า ผมเนี่ยทำเซียนเหมือนเรียนมานะ ลูกค้ามาแค่ไหนเราก็รับไหว เฮ้ย ต้องวางอันนี้ แล้วก็อันนั้น หยิบอันนี้มาล้าง แต่ว่าเอาอันนี้ให้ลูกค้าก่อน โอเค เชิญค่ะ เอาไปค่ะ อันนี้มา โอ้ อันนี้มาตรงนี้ อันนี้ เออ ล้าง เวนและ เวนและยังไม่ได้ดิฟเลย เอ่อ โอ้ เอา เอากดผิด โอ้ โลก โลก แป๊บนึงนะ ใจเย็นนะคะ คุณลูกค้า ดิฉันโลกอยู่ค่ะ โอเค ล้าง ใส่ ส่ง เยี่ยม ใส่ ส่ง วาง กินกาแฟ วาง ไปเลย ไม่ล้างแล้วตรงนั้นน่ะ น่าจะคนสุดท้ายละ เดี๋ยวค่อยกลับไปล้างที่บ้าน <laughs> ใช่ไหม เกี่ยวไหม เดี๋ยวไปล้างที่บ้านเนี่ย โอเค ล้างถ้วยกาแฟเรียบร้อย มันวางตรงนี้ได้ไหม วันนี้เราได้ สี่สิบสอง บาทนะ ถือว่าเราขายได้มาเพิ่ม สอง แก้ว โดยประมาณนะครับผม โอเค วันนี้เรามีอะไรบ้างนะครับผม ฝั่งซ้าย Treasure หรือสมบัตินะครับผม ตรงกลางจะเป็น Easy Customer ส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะเป็น Hard Customer เนาะ แต่ว่าเราดูจากตรงนี้อย่างเดียวไม่ได้ เราต้องดูด้วยว่าในอนาคตเส้นทางที่เราจะไปเนี่ย เราจะเจออะไรบ้างนะครับผม เออผมอยากไป shop มากๆเลยตอนนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมไปตรงกลางก่อนก็แล้วกัน มันได้ทั้ง shop แล้วก็ Treasure ในเวลาเดียวกัน ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะ ในความรู้สึกผม ไม่รู้ว่า เราจะมีตังพอซื้อไหม แต่ว่าอยากจะไปดูราคาหรืออะไรให้มันแน่ใจก่อนเนาะ แล้วเราค่อยมีทำการลงทุนกันเพิ่มอะไรเพิ่มก็ค่อยว่ากันไป อ่ะ เอาไปวางตรงนั้นได้ยังไง ผมว่าถ้าสมมติว่าเกมเนี้ยในอนาคตมันมีแบบ เอ่อ co-op อะ สนุกอยู่นะ น่ารักอยู่นะ เออ ผมว่าเกมแววมัน มันน่าจะมา co-op ได้เหมือน overcooked แหละ overcooked มันถ้าสมมติว่าตอน overcooked มัน co-op ได้ทุกอย่างมันก็จบถูกไหมล่ะ เออ มันก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย เอา เอาไป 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 ขอล้างจานก่อนนะแป๊บนึง ล้างจานอะไรล้างแก้ว เล่นไปพูดไปแล้วงง คุณนะคะ คุณนะคะ มีเมนู โอ้โห ผมไม่อยากนึกถึงสภาพตอนแบบ เราต้องทำลาเต้ ทำแมคคิอาโต้ ทำอะไรก็ตามที่มันเป็นเมนูที่ advance ขึ้นมาหนึ่งระดับอย่างเงี้ย <laughs> โอ้ my god ว้าวุ่นแน่ๆ ถึงตอนนั้นอะ โอเค ล้างแก้วล้างจานล้างใส่ลงไปปุ๊บ ใส่น้ำลงไป ใส่นี้ลงไป รอต้ม ขอล้างจานระหว่างรอต้มหน่อยนิดหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค วางจานไว้ก่อน ใส่น้ำ เติม วาง ล้าง โอเค ถือว่าทำได้ดีภายในวันนี้ ไม่แย่ ไม่แย่ เราเริ่ม เริ่มคล่องมือละ เออ การ control เราเริ่มคล่องไม้คล่องมือกันไปนะครับผม อ่ะ เรามาดูกันหน่อยว่า shop มีอะไรบ้าง อย่างมากก็ต้องมีโต๊ะเพิ่มขึ้นละอ่ะ อ่ะ มี drip coffee with ice นะครับผม คือการใส่น้ำแข็งนั่นเอง แล้วก็มี auto automatic coffee grinder หรือว่าเครื่องบดกาแฟแบบอัตโนมัติ มี drip coffee maker ตอนนี้เรามีอยู่หนึ่งอันละ มีการ decoration นะครับผม ซื้อเมนูใหม่คือ เอสเปรสโซ่ แล้วเมนูข้างบนนั้นคืออะไรอะ เอสเปรสโซ่ชาเย็นเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอสเปรสโซ่ชาเย็นอะไร พูด พูดอะไรวะเนี่ย อะไรก็ไม่รู้อะ เป็น double espresso เหรอ อ่ะ ลอง buy มาดู อ่า เป็นอเมริกาโน่ก็คือกาแฟ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะครับผม แต่เดี๋ยวนะ เราไม่มีเครื่องทำเอสเปรสโซ่ไม่ใช่เหรอวะ นั่นดิ ผม ผมจะ reroll ผมก็ไม่ได้ ไม่มีตังค์ใช้อยู่ดี ถูกปะ อ่ะ ว่ากันไป แล้วก็ treasure นะครับผม มีอะไร กลุ่มสมบัติ โอ้ มีเงิน หกสิบห้า กับ ตัวรักครับ หรือว่าแก้วสี่ใบ ผมเอาแก้วสี่ใบแล้วกัน ใครเล่าจะอดใจไหว ปะ เรามา you own a new receipt นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะต้อง เอ่อ เตรียมการมากขึ้นนั่นเอง นะฮะ อ่ะ trade receipt โอเค เราก็ อ๋อ เขาให้เครื่องบดแบบนี้มาอัตโนมัติเลยเนาะ ตัวแก้วก็จะใช้ต่างกันด้วย โอเค ผมเอาแก้วแบบสี่ใบมาวางไว้ตรงนี้ เครื่อง เอ่อบดกาแฟ เอ้ย เครื่องตัวเอสเปรสโซ่วางไว้ตรงนี้ เครื่องแก้ววางไว้ตรงนี้ เอาล่ะ พร้อมไหม พร้อมแล้วก็ let's go ว้าวุ่นแน่ๆ ตอนเนี้ย อืม อุ๊ย ใส่ อุ๊ย อะไรเนี่ย ใส่ เอากาแฟไปบด บด บดก่อน บด บดกาแฟ ใส่นี้ ใส่น้ำลงไป แล้วก็ใส่แก้วลงไป อ่า โอเค วิธีการทำก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับผม ไม่ได้ ไม่ได้เยอะมากอะไร แต่ว่าก็ถือว่าได้อยู่ คุ้นเคย คุ้นเคย โอเค ลูกค้าคนต่อไปอยากได้ เอ่อ ตัวกาแฟดริป เอากาแฟดริปไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะที่ใช้บริการ ขอล้างแป๊บ อู้ แต่ตอนนี้ลูกค้ามาเยอะมาก เอ่อ เอาอะไรคะ เอาอเมริกาโน่เหรอคะ ได้ค่ะ เอาอเมริกาโน่ อเมริกาโน่ อ่า เอานี้ไป เอาแก้ว อันนี้บด บด บดก่อนเผื่อได้อเมริกาโน่เพิ่ม เอา เอาอเมริกาโน่ไปค่ะ อุ๊ย อย่างงี้เครื่อง เครื่องบดอัตโนมัติต้องเข้าแล้วปะ เออ มัน มันค่อนข้างเสียเวลาเนาะแบบเนี้ย อเมริกาโน่อีกแล้ว ได้ค่ะ อเมริกาโน่ อเมริกาโน่ น้ำ แก้ว แก้ว วางเข้าไป โอเค เริ่มงง เริ่มงงตัวเอง พูดอะไรก็ไม่รู้ เอ้า เอ้า แก้วได้แล้ว เอาเชิญค่ะ โห เรามาต้องมานั่งบดทุกอันแบบนี้เสียเวลานะ เออ เอาจริงๆแล้วอะ อยากกินดริปกาแฟ เออ ก็กินดริปกาแฟไปก็จบๆแล้วปะ นี่ไง เอา เอา เอ้ย ไว้ ขอโทษค่ะ เอ่อ หยิบผิดนิดนึงค่ะ ขออภัย ขออภัย ขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะคะ อันนี้เราใส่น้ำรอได้เลยปะ ใส่แก้วรอ อันนี้เอาไปล้าง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยล้างแล้วกัน ใส่กาแฟดริปลงไปก่อน โอเค อันนี้กดมาล้างเรียบร้อย ใส่อเมริกาโน่ลงไป เออ ใส่ ใส่เมล็ดกาแฟลงไป ใส่อเมริกาโน่อะไรวะ เอาแก้วมาเก็บ อันนี้มาวางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้ เอ้ย ยังไม่ได้ล้าง อันนี้แก้ว โอ้ย เอางง โอเค <laughs> อะไรวะ โอเค โอเค ถูกต้อง วาง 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 เอ้า วางไม่ได้ วางผิด วาง วาง เออ วางผิดอัน <laughs> หล่อนไปหมดเลยนะ เอา เอา ยิ่ง ยิ่งรีบยิ่งโลก เอา อันนี้ยังไม่ได้ล้าง เออ โอ้ เล่นอะไรเนี่ย <laughs> เล่นอะไรเนี่ย ตัวฉัน ตัวฉันทำอะไร เอ้า จานยังไม่ได้ล้าง แก้วยังไม่ได้ล้าง ขอล้างก่อน อ่า ได้เงินมา ห้าสิบแปด นะครับผม ได้เอสเปรสโซ่มาจากเอสเปรสโซ่สี่สิบ แล้วก็ drip coffee เอ่อ สิบแปด นะครับผม ก็ไม่เร็ว ถือว่า ถือว่าดี ผมอยากได้เครื่องบด เอ่อ ไม่ ไม่อยากได้ซิงค์อ่ะ อยากได้เครื่องบดกาแฟ อุ้ย แต่เครื่องบดกาแฟก็ แปดสิบ ป่ะ ถ้าเรา reroll ไปก็ไม่น่าจะได้ป่ะ เราเอา Drip Coffee with Ice ไม่เอา อย่างอย่างเรายังไม่เรายังไม่อยากเพิ่มเมนูตอนนี้ เราต้องได้เครื่องบดกาแฟแบบอัตโนมัติก่อน โอเคไหมแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว เอ่อ เดี๋ยวเราไปขวาแล้วก็ซ้ายละกัน โอเค มา หรือจริงๆอ่ะ แก้วไม่ต้องล้างแม่งวางแม่ง ไม่ได้นี่หว่า เดี๋ยว ผมก็ไม่รู้ว่าโต๊ะมันจะวางได้เยอะสูงสุดเท่าไหร่เนาะ เอาล่ะ เราเริ่มจากการบดกาแฟก่อนนิดนึง ใส่น้ำ ใส่น้ำลงไป ใส่เม็ดกาแฟบด โอเค ใส่แก้วลงไป ใส่น้ำลงไป อันนี้ใส่แก้วเอามาแล้วก็เสิร์ฟแบบนี้ บดเม็ดกาแฟระหว่างรอลูกค้า เอ่อ คุณลูกค้าได้เลยค่ะ อยากได้กาแฟดริปก็เอาไปเลย เอาไป เอาไป เอาไปได้เลย ขอล้างแก้วก่อนนะคะ โอ้ได้ค่ะ อยากได้ดริปก็ ก็เอาไปเลยค่ะ อุ๊ย วันนี้ดริปขายดีแฮะ เออ ขายดริปอย่างเดียวก็ดีเหมือนกันนะ แบบชีวิตมันสบายดีอะ ไม่ ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยอะ นั่นไม่น่าพูดเลย เอสเปรสโซ่ เอาแก้วมาวาง เอานี้มาใส่ แล้วก็ล้างจาน โอเค กาแฟดริป ได้เลยค่ะ กาแฟดริป เอาแก้วที่เพิ่งล้างไปนี่แหละ เอาไปเลย แก้วนี้ยังไม่ได้ล้าง แต่ว่าต้องบดกาแฟก่อน บดกาแฟนั้นสำคัญกว่า โอเค ขอเอาแก้วมาวางไว้ตรงนี้ดีนะ แก้วเราเยอะอะ เอาจริงๆปะ เออ ผมล้างแก้วก่อนละ ไม่ได้ละ เดี๋ยวแก้วไม่พอ อ่ะ ใส่ลงไป ใส่น้ำลงไป อันนี้ ใส่ อุ๊ เสิร์ฟไม่ได้ เดี๋ยว อ๋อ แก้วยังไม่ได้ล้าง แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ ใส่แก้วลงไป ล้างแก้วก่อน โอเค วางเม็ดกาแฟลงไป วาง โอ้ กาแฟดริป เอาไปเลยค่ะ เอ้า ล้าง ยัง ยังไม่ได้ล้าง ไม่ก็ อ้าว วางไม่ได้ วางไหนละทีนี้ชิบหายละ เอาวางไว้ตรงนั้นก่อนกันแล้วกัน อันนี้ เอ้า ชิบหายละ ทิ้ง ทิ้งแม่ม ทิ้ง ทิ้งไม่ได้ เอ้า วางไม่ได้ วางไหนไม่ได้เลยตอนเนี้ย ชิบหายแล้ว เออ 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 เอ้า เดย์โอเวอร์ อ้า ขอโทษ ผมเบลออ่ะ มันยากอ่ะ อันเนี้ย คนมันเยอะอ่ะ โอเค อ๋อ ถ้าเราแพ้หรือว่าเราเสิร์ฟไม่ทันนะครับผม ตัวเกมก็จะทำการรีเซ็ตแบบนี้เลยนะ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับผมจนถึง Extreme Day โอ้ ผมว่าน่าจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะแล้วก็ยาวนานเลย เอาจริงๆ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ค่อนข้างสนุกนะ แต่ว่าไม่ใช่แนวของผม ต้องบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบเล่น Overcooked อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกนะครับผม ถ้าสมมติว่าตัวเกม ตัวเกมเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีพนักงานมาช่วยหรือมีอะไรมาช่วยในอนาคตเนี่ยผมคิดว่า เราจะเล่นง่ายขึ้นกว่านี้เนาะแต่ถ้าสมมติว่าในอนาคตเราแบบมีหลายเมนูมากแล้วเราต้องทำคนเดียวเนี่ยผมว่า หัวจะเริ่มปวดแล้ว เริ่มมันจะเริ่มกลุ่มๆขึ้นมาแล้วนะครับผมเมื่อกี้ผมคิดว่าผมก็น่าจะวางแผนผิดพลาดด้วยตรงที่ว่าผมอะ ทำทั้งเอสเปรสโซ่แล้วก็ทำทั้งกาแฟดริปจริงๆแล้วเราควรจะแตกแขนงเป็นแค่กาแฟดริปกับน้ำแข็งแค่นั้นก็พอการที่เราทำหลายเมนูมากเกินไปก็จะทำให้เราสับสนได้เนาะนี่ก็เป็นข้อผิดพลาดที่เราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนั่นเอง นะครับผมก็ สำหรับ Coffee Caravan ที่มาป้ายยากันในวันนี้ ส่วนตัวเรามา รีวิวกันหลังเล่นจบกันแล้วกันเนาะว่าเป็นอย่างไร ส่วนตัวนะครับผมก็รู้สึกว่าตัวเกมสนุกดีแต่ว่ารู้ตัวอยู่แล้วแหละว่าไม่ไม่ใช่แนวที่ ตัวเองชอบนะครับผมส่วนเรื่องภาพแล้วก็บรรยากาศก็ค่อนข้างน่ารักเนาะเป็น low poly ที่แบบว่า ทำออกมาเหมาะผมรู้สึกว่าตัวเกมกับตัวภาพแล้วก็ เอ่อ art style อะไรต่างๆเนี่ยเขาทำออกมาได้ แบบเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเป็นหนึ่งเป็น unite กันแบบว่ามองแล้วแบบเออเนี่ยแหละคือ เกมที่เขาตั้งใจออกแบบมาให้มันมีความเป็นมินิมอล นะครับผมให้เพราะว่าเอ่อร้านกาแฟส่วนใหญ่เขาก็จะชอบแบบ ออกแบบมาเป็นแนวมินิมอลกันด้วยมันก็เลย ดูเข้ากันกับตัวเกมอันน่ารักแบบนี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะลองเล่นเกมนี้นะครับ Coffee Caravan เนี่ยก็ สามารถไปโหลดได้ใน Steam นะครับผมไม่รู้ว่าตอนคลิปนี้ลงเนี่ยตัว Festival ของ Replayability เนี่ยมันจะจบหรือยังนะครับอ้าวแล้วรอบนี้พูดได้เฉยเลยไอตอนพูดตั้งใจหน้าคลิปแล้วมันพูดไม่ได้เออน้อยใจตัวเองว่ะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมจนถึงตอนนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย